อ้าว ถึงคิว ปลาค่ะ ปลาที่ไม่เทออกมาเพราะว่า เราต้องการเก็บไว้ในถุง ในนี้จะมีปลากระดี่กับ นี่แบบนี้เรียกปลากระดี่ แบบนี้เรียกปลากระดี่ในสองตัวติดกันเลย เขาจะตัดหัวออกไปละ อันนี้เป็นปลาสร้อย ปลาสร้อยเขาผ่า แบะ ผ่าไส้แบะออก อันนี้กินปลาสร้อยให้ดู แล้วเขาก็ทำเป็นแบบปลาเกลือผึ่งลม ผึ่งลม ไม่ต้องถึงกับผึ่งแดดหรอกค่ะ ผึ่งลม ผึ่งแดดเบาๆในชายคาให้แห้ง แล้วก็กรอบทั้งตัวเลย จิ้มน้ำพริก ชิลลี่ซอส กินได้ทั้งก้าง ปลาสร้อย เป็นปลาตัวไม่เล็ก เอ้ย ตัวไม่ใหญ่ ปลาตัวเล็กขนาดนิ้วมือ เป็นปลาเกลือนะเนี่ย แล้วเขาก็ทอดกรอบทั้งตัวทั้งกระดูกเลย เมี่ยง Baby carrot Thai food good health นี่ปลากระดี่ หักตรงนี้ออกก่อน หักก้างตรงท้องออกก่อน แบบนี้เห็นไหม หักออกก่อนแบบนี้ให้หมด แล้วก็จิ้มน้ำพริกเลย กินเปล่าๆก็ได้ ปลากระดี่